ทุกคนคะวันนี้บุ๋มจะมาบอกต่อเคล็ดลับที่ทำให้ผิวพรรณของบุ๋มเนี่ยขาวเนียนใสสุขภาพดีมาฝากกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของบุ๋มนี่ ตัวนี้นะคะคือชิดะคอลลาเจน ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเขาเป็นคอลลาเจนสูตรพิเศษเลย แล้วก็เป็นแบรนด์แรกในไทย แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวด้วยนะคะ ที่เขามีการสร้างไฮยาลูรอนิกให้กับผิวของเราทำให้เขาบำรุงผิวของเราได้อย่างล้ำลึกทำให้ผิวพรรณของเรานั้นอิ่มน้ำชุ่มชื่น และดูสุขภาพดีจากภายใน ซึ่งตัวนี้บุ๋มบอกเลยว่าบุ๋มได้ทานมานานแล้ว แล้วสองอาทิตย์แรกที่บุ๋มเริ่มทานเนี่ยคือมันเห็นผลจริง ๆนะคะสองอาทิตย์แรกมันเห็นผลยังไงใช่ไหมนี่มันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวพรรณของเราเนี่ยมันเริ่มขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วพวกรอยสิวรอยจุดด่างดำบนใบหน้าของบุ๋มเนี่ยมันจางลงไวมากๆเลย แล้วจะสังเกตเห็นได้เลยว่ารูขุมขนบนใบหน้าของเราเนี่ยมันเริ่มกระชับขึ้นด้วย แล้วบุ๋มเนี่ยเป็นคนที่นอนดึกทุกคืนด้วยนะ แต่ว่าผิวพรรณก็ไม่โทรมรอยคล้ำดำใต้ตาก็ไม่มีอีกด้วย อ่ะเดี๋ยวบุ๋มจะให้ดูนะคะว่าคอลลาเจนของเขานี่เขาจะเป็นแคปซูลสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ทานง่ายพกพาไปไหนสะดวกอีกด้วย บุ๋มอยากให้ทุกคนได้ลองไปสั่งซื้อมาทานกันดูนะคะ เพราะว่าบุ๋มทานแล้วดีจริงเห็นผลจริงและก็ปลอดภัยด้วยสำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ